ข่าวสารที่ดีในรอบวันกับข่าวดี NBT ขอบอกกันค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนเลยนะคะที่องค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือดอำเภอท่าปลาจังหวัดพิจิตรค่ะนายสหวิทย์อภัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพขับเคลื่อนจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอุตรดิตถ์จัดอบรมพัฒนาทักษะอาชีพกลุ่มแรงงานนอกระบบประกอบด้วยกลุ่มฝึกอบรมหลักสูตรการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตรกลุ่มฝึกอบรมหลักสูตรการทำลูกประคบสมุนไพรการจัดกิจกรรมศูนย์ช่างประจำชุมชนเทิดไท้องค์ราชันเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะอาชีพนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มแรงงานนอกระบบให้มีอาชีพและรายได้นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป
ที่จังหวัดพิษณุโลกที่วัดสุดสวาทอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายเทวัญรัตนปศุสัตว์เขตหกเป็นประธานในโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขันติยราชนารีภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าฉีดวัคซีนและทำหมันสุนัขแมวเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพระชนมพรรขออภัยค่ะเนื่องในวันพระราชสมภพสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการการดำเนินงานของหน่วยงานและภาคีเครือข่ายการรักษาพยาบาลสัตว์การให้ความรู้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าและกฎหมายที่เกี่ยวข้องการผ่าตัดทำหมันสุนัขแมวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะให้กับสัตว์ค่ะโดยในครั้งนี้ได้รับ การฉีดวัคซีนสุนัขและแมวนะคะพร้อมกับผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวภายในวัดนะคะสุดสวาทของประชาชนโดยรอบชุมชนค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะทางด้านของผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่สามมีความห่วงใยประชาชนได้นำกำลังพลของหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้มอบหมายให้กองพันทหารเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่สามลงพื้นที่มอบแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งให้กับครอบครัวกำลังพลในหน่วยในพื้นที่หมู่สามตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก และอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะนั่นก็คือพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลวัดตยม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก พร้อมได้จัดชุดแพทย์ขึ้นที่ตรวจร่างกายให้กับครอบครัวกำลังพล ให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพ เพื่อให้ครอบครัวของกำลังพลดูแลตนเองตามมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เก้า
ปิดท้ายด้วยบรรยากาศสวยๆหลังฝนตกค่ะเพื่อลดความเครียดและสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้พาคุณผู้ชมไปที่จุดชมวิวร่องกล้าฮันแนวค่ะอุทยานภูหินร่องกล้านะคะอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกบริเวณจุดพักรถที่โค้งศาลาชมวิวก่อนถึงที่ทำการอุทยาน สี่กิโลเมตรค่ะหลังจากช่วงนี้นะคะมีฝนตกส่งผลให้สภาพอากาศเริ่มเย็นสบายตลอดทั้งวันค่ะอุณหภูมินะคะต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะและเกิดทะเลหมอกปกคลุมตำบลหนองกระเท้าตำบลนครไทยอำเภอนครไทยอย่างสวยงามแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ายังคงปิดให้บริการนักท่องเที่ยวไปก่อนจนกว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะจะเริ่มคลี่คลายลงและจะกลับมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งค่ะ
หมอกสวยๆแบบนี้ก็มีให้ชมกันในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะและในพื้นที่ภาคเหนือของเรานะคะร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่อาจจะเจอกับฝนนะคะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะแล้วก็มีประกาศด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนก่อนจากรายการของเราไปนะคะราชกิจจานุเบกษาค่ะก็ได้มีการประกาศห้ามมีการชุมนุมห้ามทำกิจกรรมมั่วสุมนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมแล้วนะคะใครฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ